สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับกับผมอีกแล้วนะครับแล็กเทพวันนี้จะนำมานำเสนอซีรีส์ใหม่นะครับในช่องผม ซึ่งก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า MVP Analyze นะครับก็คือ นำบอส MVP แต่ละตัวนะครับมาวิเคราะห์ให้กันฟังนะครับวิธีสู้ข้อมูลต่างๆ ที่ควรรู้เกี่ยวกับบอสตัวนั้นๆสำหรับคนที่ต้องการหาข้อมูลในการล่าบอสตัวนั้นนะครับวันนี้เปิดด้วยตัวแรกนะครับก็คือบอส MVP Amdarais นะครับผม Amdarais เป็นบอสที่อยู่ใน Instance นะครับพบเจอได้เฉพาะใน Instance Dungeon เท่านั้น ซึ่งก็คือ Instance Dungeon Old Glast Heim นะครับ Amdarais จะมีเวอร์ชั่นอื่นอีกในอนาคตนะครับผมแต่ว่าเอาเวอร์ชั่นพื้นฐานเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ทุกคนจะได้เจอในทุกๆ patch แน่นอนนะณปัจจุบันณวันที่ผมยังทำคลิปอยู่นะครับผม Amdarais พูดนิดนึงละกัน Amdarais เป็นบอส MVP ที่ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เป็นคนนะครับผมเป็น Knight นะครับผมเป็น Rune Knight ถ้าดูในเกมนะจะเห็นว่าเป็น Rune Knight แล้วก็โดนฮิวเมเมสนะครับผมซึ่งเป็น Valkyrie ตนหนึ่งนะครับผมจับ เปลี่ยนนะครับผมใช้เวทมนต์หรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ เปลี่ยนให้มันกลายเป็นบอส MVP แล้วก็ มาสู้กับเรานะครับผมก็ บอสอย่างที่บอกไปเจอใน Instance Dungeon เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวที่เราจะต้องสู้ตัวสุดท้ายใน Instance Dungeon Old Glast Heim นะครับผมเป็นบอสสุดท้ายปิดตัวเลยเป็นบอสที่ปิด Instance ก็ว่าได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดห้องสมบัติต่างๆนะครับผมก็คือเราจะต้องเจอบอสตัวนี้นะครับ Amdarais นะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูล Basic Info นะครับผมมาพูดถึง rank ของบอสตัวนี้ก่อนนะครับผมโดยที่ผมจะจัด rank บอส MVP ระดับห่วยสุดคืออยู่ที่ D นะครับผมระดับเก่งสุดคืออยู่ที่ S นะครับ Amdarais สำหรับผมอยู่ที่ rank A นะครับผมก็คือยังไม่ได้โหดสุด แต่ก็มีความโหด มีความยากในการที่จะต่อสู้นะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่สู้ง่ายนะครับ มาพูดถึงข้อมูล Basic Info นะครับผมบอสตัวนี้เป็นบอสเลเวลร้อยห้าสิบนะครับผมเลือดของมันอยู่ที่สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับผมเลือด ถือว่ากลางๆนะผมในระดับคลาสสามเลือดประมาณนี้ถือว่ากลางๆนะผมเพราะว่าในโลกของคลาสสามแล้วจริงๆ เราจะต้องเจอบอสที่เลือดเยอะกว่านี้นะผมบอสเลือดเฉลี่ยระดับล้านเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วที่คลาสสามจะต้องเจอ นะผมบอสตัวนี้เป็นเผ่า Undead นะผมแล้วก็เป็นธาตุ Undead ด้วยธาตุ Undead ระดับสี่ นะผมเป็นบอสไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ค่า Attack ของมันนะผมหรือว่าค่าพลังโจมตีต้นของมัน เฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม หรือว่าเฉลี่ยง่ายประมาณ สี่พันหกร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็ค่า Magic Attack ของมันหรือว่าค่าพลังโจมตีเวทนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่สิบเก้า เฉลี่ยถึง ห้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า หรือว่าถ้าเฉลี่ยพูดเป็นตัวเลขเข้าใจง่ายก็คือประมาณ สามพัน ถึง ห้าพันสามร้อย นะครับผม บอสมีความเร็วในการเดินอยู่ที่ แปด ประมาณนะผม แปด ช่องต่อวินะครับผมก็คือวิหนึ่งมันจะเดินได้ไกล แปด ช่อง นะครับผมค่าความเร็วในการโจมตีนะครับผมหรือว่า เอ เอส พี ดี เฉลี่ยเป็นการโจมตีต่อวินาทีคือประมาณ ศูนย์จุดแปดสาม ครั้งต่อวินะครับผมหรือว่าวิหนึ่ง ตีเกือบครั้งหนึ่งนะผมค่าเฉลี่ยประมาณนี้นะผมเฉลี่ยให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆระยะโจมตีของมันอยู่ที่ สาม ช่องนะผมมีค่าความแม่นยำอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า หลบไม่ได้ยากนะผมถ้าให้พูดจริงๆบอสตัวนี้ไม่ได้หลบยากสำหรับคลาสสาม นะผมมีค่าฟรีอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก บอสตัวนี้ค่าการหลบหลีกไม่ได้สูงมากเหมือนกันถ้าเทียบกับ สิ่งที่คลาสสามสามารถทำได้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของบอสตัวนี้เลยคือ Defense นะผมบอสตัวนี้ Defense น้อยมากคือ Defense อยู่ที่ สามสิบ นะครับผมแล้วก็มี M Defense อยู่ที่ สี่สิบ นะครับผม Defense และ M Defense ที่พูดถึงเป็น Hard Defense แล้วก็ Hard M Defense นะครับผม ค่า Strength ของบอสตัวนี้นะผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ค่า AGI สามสิบเก้า Vit เก้าสิบ Int หนึ่งร้อยหกสิบเก้า Dex หนึ่งร้อยหกสิบหก Luck ยี่สิบนะครับผมนี่ก็คือข้อมูล Basic Info ของบอสตัวนี้นะครับ มาดูเรื่องสกิลที่เราจะต้องเจอจากบอสตัวนี้ดีกว่านะครับผมสกิลเป็นหนึ่งในข้อมูลสำคัญที่เราควรจะรู้ไว้เวลาจะสู้บอสนะครับผมเพราะว่าบอสหลายๆตัวจะโหดหรือไม่โหดขึ้นอยู่กับว่ามันจะใช้สกิลหรือเวทอะไรบ้างนะครับผมใส่เรานะครับผมบอสตัวนี้นะครับสกิลเยอะสกิลค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับ บอส MVP แล้วก็ใช้ค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับผมสกิลที่เราจะเจอมีอะไรบ้างมาพูดถึงกันเลยนะครับผมสิ่งแรกที่จะเจอแน่นอนคือ Dark Strike นะครับผม Dark Strike คือสกิลอะไรคือสกิล Soul Strike ที่เป็นธาตุ Dark นะครับผมคิดง่ายๆเลยเหมือน Soul Strike ของ Mage แต่เป็นธาตุ Dark นะครับผมจะ ตัวผู้เล่นจะไม่มีสกิลนี้นะครับผมจะมีเฉพาะพวกมอนแล้วก็บอสเท่านั้นนะครับผม Dark Strike ตัวนี้ใช้ทั้งเลเวลห้าและเลเวลสิบนะครับผมความแรง ก็เหมือนกับ Soul Strike เลยนะผมแต่ว่าเป็นธาตุมืดนะครับผมแล้วก็อีกสกิลหนึ่งที่จะเจอบ่อยมากคือ Hell Judgment นะครับผม Hell Judgment เป็นสกิลแบบไหนนะผมบางคนไม่รู้นะผมว่าสกิลนี้คือสกิลอะไร Hell Judgment จะเป็นสกิลที่บอสตีกระจายออกไปทั้งจอนะครับผมโดยที่ถ้าเรายืนไกลนะครับผมมันก็จะนับเป็น range สามารถกันได้ด้วยนูมานะครับผมแต่ถ้ายืนใกล้ก็จะนับเป็น melee นะผมก็คือโจมตีระยะใกล้นะครับผมบอสตัวนี้ใช้ Hell Judgment ที่เลเวลห้านะครับผม เลเวลห้าก็คือความแรงประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นบอสใช้ก็ต้องคำนวณด้วยนะครับผมว่า Attack Boss มันค่อนข้างเยอะนะครับผม เลเวลห้า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับผู้เล่นอาจจะดูน้อยแต่เวลาบอสใช้จริงๆเนี่ยมันแรงนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกบอสตัวนี้สมมติ Attack ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย ผมเฉลี่ยว่ามันตีสัก หกพัน แล้วกันนะแล้วมันใช้ Hell Judgment Level ห้านะครับผมคุณเอา หกพัน ไปคูณ ห้า ก็คือ สามหมื่น นะครับผม damage สามหมื่น แล้วก็ค่อยมาหัก Defense เรานะครับผมเพราะฉะนั้นให้คำนวณนิดนึงว่า Hell Judgment นะครับผมจะเจอแน่นอนกับบอสตัวนี้แล้วก็มักจะมีปัญหาเป็นประจำกับ Rank นะครับผมพวกบรรดาอาชีพ rank ระยะไกลที่เป็นตัวที่เลือดอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมเช่นพวก Ranger อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าพวกบรรดาตัวเวท Sorcerer หรือว่า Warlock เวลาโดน Hell Judgment จะค่อนข้างมีปัญหานะครับผมถ้ามีบิชอปอยู่ก็พยายามกันด้วยนูมานะครับผมจะช่วยได้เยอะมาก อีก skill ที่จะเจอนะครับผม Dragon Fear Dragon Fear นี่เจอแน่นอนครับเพราะตัวนี้นะครับผม Dragon Fear คืออะไร Dragon Fear เป็นสถานะนะครับผมเป็น skill ที่ทำให้เราติดสถานะนะครับผมโดยที่บอสจะไล่ออกมานะครับผมแล้วก็มีระยะค่อนข้างกว้างด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้ใช้ Dragon Fear level ห้า Dragon Fear level ห้าเนี่ยคือระยะทั้งจอเลยนะครับผม Dragon Fear ทำอะไรได้ Dragon Fear จะทำให้ตัวละครที่โดนเนี่ยมีโอกาสติด stun ติด curse ติดใบติด bleeding สี่สถานะนะครับผมอาจจะติดทีเดียวพร้อมกันสี่สถานะเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะติดบางสถานะนะผมขึ้นอยู่กับ stat ของเรานะผมว่าการสถานะพวกนั้นได้มากแค่ไหนนะครับ อีก skill ที่แสบมากๆของบอสตัวนี้คือ Dark Grand Cross นะผมหรือว่าถ้าดูใน list ชื่อ skill จริงๆของมัน มันจะชื่อว่า Grand Darkness นะผมแต่ว่าทุกคนเข้าใจกันว่ามันคือ Grand Cross เวอร์ชันมืด หรือว่าที่เรียกกันติดปากว่า Dark Grand Cross นะครับผมบอสตัวนี้ใช้ Dark Grand Cross level สิบ แรงมากนะครับผมเป็น Grand Cross ธาตุมืดนะครับผมถ้าไม่ได้ใส่เสื้อมืดนะครับผมอย่าไปยืนใกล้เด็ดขาดแรงมากๆนะผมเลือดหลายหมื่นยังร่วงได้ง่ายๆนะครับผมเป็นหนึ่งใน skill ที่ต้องระวังมากๆนะผมแต่ว่า skill มันไม่ได้กว้างมากนะผมถ้าเป็นอาชีพที่ ยืนทิ้งระยะนะผมแล้วก็มีคนแทงให้จะไม่เจอปัญหาเท่าไหร่นะครับผม มาถึง skill ต่อไปกันนะผม skill ต่อไปที่จะเจอก็คือ power up หรือว่าตัวแดงนะครับผมบอสหลาย ๆ ตัวที่โหดๆจะมี skill นี้นะครับผม skill นี้ บอสจะใช้ก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมก็คือ คิดง่ายๆเหมือนกับเป็น frenzy เวอร์ชันบอสนะครับผมบอสจะตีแรงขึ้นเท่าหนึ่ง นะครับผมในระยะเวลาที่มัน power up อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น เทคนิคในการสู้บอสตัวนี้นะครับผมแล้วก็บอสหลาย ๆ ตัวเลยที่มี skill power up คือถ้ามันใช้ power up พยายามรีบฆ่ามันนะครับผมเพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันจะปล่อย skill ต่างๆ แรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Hell Judgment ที่กระจายไปทั่วจอเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยตาม power up นะครับผมเพราะฉะนั้นระวังนะครับผมถ้าเห็นมันตัวแดงรีบใส่ damage รีบฆ่าให้ไวนะครับผมมาถึงอีก skill หนึ่งที่จะเจอนะครับผม ที่ชื่อว่า Vampire Grip นะครับผม Vampire Grip เป็น skill ยังไงนะผมถ้าเป็นเล่น Rune Knight หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นกับ skill นี้ เพราะว่า skill นี้เป็น skill ที่อยู่ในดาบ Death Guidance นะครับผมแต่ดาบ Death Guidance จะใช้ได้แค่เลเวลสองนะครับผมในขณะที่บอส Amdarais นะครับผมใช้ Vampire Grip level สิบนะครับผม Vampire Grip level สิบนะครับผมระยะ ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ด ช่องก็คือประมาณจอหนึ่งนะผมคิดง่ายๆนะครับผม damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าบอสจะนำ damage นั้นมาดูดเป็นเลือดตัวเองด้วยนะผมต่างจาก Hell Judgment เพราะว่าตัว Hell Judgment เนี่ยจะไม่ดูดเลือดใช่ไหมครับแต่ Vampire Kiss เนี่ยจะดูดเลือดมาให้ด้วยนะผมแต่ว่าบอสนะครับผมจะใช้ skill นี้ก็ต่อเมื่อโดน Acid Bomb เท่านั้นนะครับผม Acid Bomb ก็คือ skill ของ Bio หรือว่า Jene นะครับผมถ้าเราไม่มีใครใช้ Acid Bomb ใส่มันมันจะไม่ใช้ skill นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงสำหรับคนที่เล่นเอา Genetic ลงไปด้วยอย่าลืมนะผมว่าถ้าไปปายาใส่มันนะผมไปปา Acid Demonstration ใส่มันนะผมมันจะใช้ Vampire Gift ใส่นะผมซึ่งถ้ามีเพื่อนลงไปด้วยก็อาจจะเดือดร้อนเพื่อนเพื่อนด้วยนะผมเพราะว่านอกจากมันทำ damage แล้วมันยังเอา damage นั้นไป heal ตัวเองด้วยนะผมแล้วก็บอสตัวนี้เป็นบอสตัวหนึ่งที่ผมมองว่า skill Acid Demonstration ไม่ค่อยมีประโยชน์กับบอสตัวนี้เท่าไหร่เพราะ defense มันน้อยนะครับผมแล้วก็ VIT มันไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับผมมาถึง skill ต่อไปกันนะผม skill ต่อไปที่จะเจอคือ Critical Wound นะครับผม Critical Wound คืออะไร คือทำให้เราติดสถานะที่โดน heal เบา แล้วก็ปั๊มยาเบาด้วยนะผมจะเป็นไอคอนสีเหลืองๆอยู่ด้านข้างของจอนะครับผมเวลาโดน Critical Wound เนี่ยก็คือจะ heal เบามากนะผมเบาลงเยอะมาก แล้วก็ทำให้ไม่ใช่แค่ heal เท่านั้นนะครับผมก็คือกินยาทุกอย่างเลยเนี่ยจะเบาลงด้วยนะผมเบาลงเยอะมากนะผมโดยที่บอสตัวนี้ใช้ Critical Wound ที่เลเวลสี่นะครับผมที่เลเวลสี่เนี่ยทำให้อัตราการ heal ทุกอย่างเนี่ยลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเช่นปกติคุณ heal สมมติพันหนึ่งมันก็จะเหลือแค่สองร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้น Critical Wound เนี่ยคนแท้งมักจะเจอนะครับผมแล้วก็จะเจอปัญหากับ skill นี้นะผมแนะนำให้แก้ทางด้วยนะผมแก้ทางด้วยการใช้พวกดอกเหลืองหรือดอกครึ่งนะผมเพราะว่าพวกบรรดาดอกเหลืองหรือดอกครึ่ง Yggdrasil Berry Yggdrasil Seed เนี่ยมันไม่สน Critical Wound นะผมมันจะ heal ตามที่ผลบอกเลยอย่างเช่นดอกเหลืองก็จะ heal เต็มเลยนะผมกดปุ๊บเลือดก็จะเต็มแล้วก็ดอกครึ่งก็คือกดปุ๊บจะได้เลือดมาครึ่งหนึ่งนะผมอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่แนะนำนะผมเวลาโดน Critical Wound เนี่ยบางทีไปปั๊มยาหรือว่าไป heal อัดเนี่ยมันไม่คุ้มนะผมมันเปลืองไปเปล่าๆนะผมเพราะล่าบอสที่มี Critical Wound ให้พกดอกเหลืองหรือว่าพกดอกครึ่งเอาไว้จะช่วยได้เยอะมากนะผมแล้วก็อีก skill หนึ่งที่จะเจอนะครับผมเจอแน่ๆคือ skill ที่มันชื่อว่า Change Undead นะครับผมหรือว่ามันเปลี่ยนธาตุเรานะครับผมให้กลายเป็น Undead นะครับผมอันนี้ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนธาตุเราให้กลายเป็น Undead แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราไม่โดน heal นะครับผมไม่โดน heal ก็คือเพื่อน heal เราไม่ได้นะครับเพื่อนใช้ skill heal อะไรต่างๆมาเนี่ยจะ heal ไม่ได้แล้วก็ blessing ต่างๆด้วยนะครับผม blessing ต่างๆด้วยก็จะไม่ได้รับนะครับผมก็คือ ว่าง่ายเปลี่ยนถ้าเราเป็น Undead ก็เหมือนกับเวลาเราใส่เสื้อ Evil Dude นะครับคิดง่ายๆแต่บางคนเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมารับเจอสิ่งนี้ ก็อาจจะแบบไม่ทันระวังนะครับผมไม่โดนฮิวไม่โดนอะไรก็จะลำบากนิดนึงนะผมถ้าแบบว่าต้องการที่จะฟื้นฟูเลือดโดยการให้เพื่อน support นะครับผม อีกสกิลที่จะเจอนะครับผม basic อันนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้าง basic คือ Critical Slash นะครับผมก็คือเข้าใจง่ายๆเลยก็คือบอสตีติด Critical นะครับผมก็คือ ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนนะผมหลายๆ คนน่าจะเข้าใจว่า Critical Slash คืออะไรก็คือบอสบังคับตีติด Critical นะครับผมพูดง่ายๆนะครับผม อีกสกิลหนึ่งนะครับผมที่จะเจอนะผมก็คือสกิลที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมก็คือ Mental Breaker นะครับผม Mental Breaker นี่คืออะไร Mental Breaker คือสกิลที่ ตีแล้วดูด เอช พี นะครับผมดูด เอช พี ของตัวเรานะครับผมโดยที่ บอสเนี่ยตัวนี้ใช้ Mental Breaker นะครับผมที่ level สี่นะครับผมตัวเลเวลสี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าดูด เอช พี เท่าไหร่แต่ผมมั่นใจว่าโดนแล้วส่วนมาก เอช พี หายหมดหลอดเลยนะผมเพราะว่า Mental Breaker เนี่ยจะลบ เอช พี ตามค่า Magic Attack ของ ตัวที่ใช้นะผมในที่นี้ก็คือบอส Amdarais ใช่ไหมครับค่า Magic Attack ของมันอยู่เฉลี่ยที่ สามพัน ถึง ห้าพัน นะผม ผมมั่นใจว่า เอช พี หลายๆ คนมีไม่ถึงขนาดนั้นนะผมโดน Mental Breaker เข้าไป น่าจะหายนะผม เอช พี น่าจะหายหมด แล้วก็อีกสกิลที่จะเจอนะครับผมก็คือ Dark Cross หรือว่าว่าง่ายคือ Holy Cross สกิลของ Crusader นะผมเวอร์ชันธาตุมืดนะผมว่าตัวนี้ใช้ที่เลเวลสิบ damage ก็อิงได้จากตรงกับสกิล Holy Cross เลยแต่มันเป็นธาตุมืดนะครับผมแล้วก็อีกสกิลที่เจอคือตีเป็นธาตุ Undead นะผม Undead Attack ก็คือตีออกมาแล้วเป็นธาตุ Undead นะครับผมไม่ใช่ว่าตีแล้วให้เราเป็น Undead นะแต่การโจมตีครั้งนั้นของบอสจะเป็นธาตุ Undead นะครับผมแล้วก็ อีกสองสกิลที่จะเจอนะครับผมอันนี้พูดรวมกันเลยก็คือ Curse Attack กับ Stun Attack นะครับผม Curse Attack เข้าใจง่ายเลยตีแล้วเราติด Curse นะครับผมส่วน Stun Attack ก็คือตีแล้วเราติด Stun นะครับผม แล้วก็สกิลสุดท้ายที่บอสตัวนี้ใช้ก็คือ Magnum Break นะครับผม Magnum Break Level สิบนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นสกิลที่ จริง ๆ แล้วหลายสกิล บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยสกิลไม่ได้แรงมากนะผมแต่อย่าลืมว่าเวลาบอสใช้มันจะแรงกว่าเราใช้เยอะนะครับผมเพราะว่า บอสมีค่า Attack ที่สูง แล้วก็ Magic Attack ที่สูงมากด้วยนะผมนี่คือสกิลทั้งหมดที่คุณจะเจอนะผมสำหรับบอส Amdarais ตัวนี้นะครับผมก็จะเห็นว่ามันใช้สกิลค่อนข้างเยอะนะผมแล้วก็ใช้ถี่ด้วย ใครที่เคยสู้บอสตัวนี้น่าจะรู้ว่ามันใช้สกิลค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับมือ กับมันให้ดีนะผมโดยที่ผมแน่นอนผมจะทำทิปในการรับมือกับบอสตัวนี้ให้อยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ขอไปพูดถึงเรื่อง info ของบอสให้หมดก่อนนะครับ มาดูเรื่องตารางธาตุกันดีกว่านะผมตารางธาตุสำหรับบอสตัวนี้นะครับผมบอสเป็น Undead ระดับสี่นะผมเป็นข่าวดีนะผมเพราะว่าถ้าบอสยิ่ง ธาตุยิ่งสูงมันจะยิ่งโดน damage แพ้ธาตุแรงนะครับผมบอสตัวนี้เป็น Undead Level สี่นะครับผมโดนไร้ธาตุปกติเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับผมโดนธาตุน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดนธาตุดินเบานะครับผมธาตุดินจะโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนธาตุไฟแน่นอน Undead โดนไฟแรงแน่นอนยิ่ง Undead Level สี่โดนไฟ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในการสู้บอสตัวนี้นะครับผมก็ใช้ธาตุไฟเข้าสู้จะได้ผลอย่างมากธาตุลมนะครับผมโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกตินะครับธาตุพิษไม่โดนนะผมติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าง่ายคือไม่โดน damage นะครับผม ธาตุ Holy ธาตุศักดิ์สิทธิ์แน่นอนโดน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับธาตุไฟนะครับผมธาตุมืดไม่โดนนะผมลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำ damage ใส่มันด้วยธาตุมืดไม่ได้แล้วก็อีกธาตุที่จะลองจากไฟแล้วก็ Holy ลงมาก็คือธาตุวิญญาณนะครับผมธาตุวิญญาณจะทำ damage ใส่ Undead แรงนะครับผม Undead level สี่จะโดนธาตุวิญญาณที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุสุดท้าย Undead นะครับผม Undead โดน Undead ด้วยกันแน่นอน damage ไม่เข้านะครับผมเหมือนกับพวกธาตุมืดนะครับผมหรือว่าธาตุอื่นๆก็ตามในอนาคตนะครับผมอันนี้พูดเป็นทิปไว้ให้เข้าใจคือในโลกของ Ragnarok Online นะครับผมมอนที่เป็นธาตุไหนเราอย่าเอาธาตุนั้นไปตีมันนะครับผมเพราะว่าจะได้ผลน้อยที่สุด มาพูดเรื่องเทคนิคดีกว่านะผมเทคนิคในการสู้บอสนะครับผม tactic ต่างๆของต่างๆที่คุณควรหามาในการที่จะมารับมือกับบอสตัวนี้นะผมอันดับหนึ่งเลยนะผมก่อนที่จะสู้กับบอสตัวนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งนะผมใครก็ตามที่ต้องการจะไปสู้ Amdarais นะครับผม ให้หาเสื้อธาตุมืดไว้สำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่า skill ของมันหลายๆ skill เป็น skill ธาตุมืดนะครับผมแล้วก็มีธาตุผีดิบบ้างแต่ว่า ใส่เสื้อธาตุมืดเนี่ยมันจะไม่โดนทั้งหมดเลยนะผมจะช่วยได้เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Dark Soul Strike ซึ่งแรงมากๆนะผมอย่าดูถูกว่าเป็น skill ของ tier ของคลาสหนึ่งแต่ว่าพออย่างที่ผมเป็นบอก อย่างที่ผมได้บอกไปนะผมถ้าเป็นบอสใช้นะมันจะแรงกว่าผู้เล่นใช้ค่อนข้างเยอะนะผมอันดับหนึ่งที่ผมต้องการแนะนำเลยในการสู้บอสตัวนี้คือให้คุณหาเสื้อธาตุมืดมาไว้นะผมจะได้ผลอย่างมากเลยในการสู้บอสตัวนี้ลด damage หลายๆ damage หลายๆ skill ไปได้เยอะนะผมแล้วก็ tactic อีก tactic ในการป้องกันสำหรับแนวรับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปยืนสู้ข้างในอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อธาตุมืดสำหรับพวกบรรดา Warlock หรือว่าบรรดา Sorcerer Ranger ก็ตามหรือว่า Bishop ที่ยืนทิ้งระยะกับบอสได้และมีคนแทงให้พยายามลงนูมาไว้นะผมสำหรับบอสตัวนี้ สำคัญมากๆเพราะว่าบอสตัวนี้มี skill แรงที่ค่อนข้างแรงอย่างที่ได้อธิบายเรื่อง skill ไปจะมี skill ระยะไกลหลาย skill ที่มี damage ค่อนข้างสูงนะผมถ้าพลาดโดนบ่อยๆอาจจะตายได้ง่ายๆนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือบอสตัวนี้เวลาสู้เราไม่ได้สู้กับตัวมันอย่างเดียวนะครับผมมันจะเสกลูกน้องออกมาด้วยตามระยะเวลาซึ่งการเสกของมันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับการเสก บอสอื่นเพราะบอสอื่นจะเรียกลูกน้องมาที่ตัวเองแต่ว่าบอสนี้ด้วยความที่ว่ามันอยู่ใน instance มันจะมีลักษณะการเสกลูกน้องแบบพิเศษของมันนะครับผมลูกน้องเนี่ยมันจะเกิดทั่วจอนะครับผมมันไม่ได้มันจะไม่ได้เกิดที่บอสเพราะฉะนั้น เราลงนูมาไว้เพื่อป้องกัน damage จากบอสเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรับมือจากมอนที่เกิดรอบๆจออีกนะครับผมในกรณีที่เราฆ่าบอสได้ไม่เร็วพอนะผมเราจะต้องรับมือกับมันในสถานการณ์แบบนั้นนะผมซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซิร์ฟไทยณเวลาที่ผมทำจะเปิดใหม่แน่นอนว่าทุกคนไม่น่าจะทำ damage ได้เยอะนะผมเทคนิคในการสู้บอสตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟที่มีของมาเยอะแล้วนะผมเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวนิดนึงในการที่จะรับมือกับลูกน้องมันด้วยเพราะเราอาจจะทำ damage ฆ่ามันไม่ได้ในระยะเวลาสั้นนะครับผมถ้าเราสู้กับมันเกินสัก สิบถึงยี่สิบ วิขึ้นไปเราจะต้องเจอกับลูกน้องมันฝูงหนึ่งแน่นอนซึ่งลูกน้องมันเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาถ้าปล่อยไว้ระยะยาวนะผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะผมควรลงพวก rank ระยะไกลควรลงนูมาให้พีทลงนูมากันไว้สำคัญมากๆนะผมส่วนคนแท้งนะผมให้หาเสื้อธาตุมืดไว้สำคัญช่วยได้เยอะมากจริงๆสำหรับเสื้อธาตุมืดนะครับสำหรับการ์ดที่จะรับมือกับบอสตัวนี้นะผมก็คือการ์ด Teddy Bear นะผมถ้าเป็นอาชีพที่ใส่โล่ได้ก็ในพูดในเชิงที่ว่าถ้าคุณสู้บอสแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะพูดถึงการ์ดอลิสนะผมอันนั้นผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วทุกคนเข้าใจง่ายว่าการ์ดอลิสจะลด damage จากบอสนะครับผมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณไม่มีการ์ดอลิสนะครับผมคุณสามารถใส่ Teddy Bear ได้เพื่อลด damage จากเผ่า undead สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมซึ่งบอสตัวนี้เป็นเผ่า undead แน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับอาวุธนะครับผมมีการ์ดใบหนึ่งนะผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าใน patch ของเซิร์ฟไทยที่จะเปิดมีการ์ดใบนี้หรือเปล่าการ์ดที่ชื่อพอมสไปเดอร์นะครับผมการ์ดพอมสไปเดอร์จะโจมตีเผ่า undead แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าในกรณีที่เซิร์ฟไทยอาจจะไม่มีการ์ดพอมสไปเดอร์หรือว่าคุณอาจจะขี้เกียจหาการ์ดพอมสไปเดอร์ก็ง่ายๆนะผมพยายามทำให้อาวุธเป็นธาตุไฟอย่างที่ได้อธิบายเรื่องธาตุไปแล้วก็หรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะผมถ้ามีพีทหรือพระไปด้วยบิชอปไปด้วยนะผมให้ใช้แอดเพอร์ซิโอใส่ก็จะทำ damage กับบอสตัวนี้ได้รุนแรงมากนะผมบอสตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยการทำ damage ใส่มันอะค่อนข้างทำได้รุนแรงแล้วก็เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่เพราะตัวมันเอง defense ไม่ได้เยอะ M defense ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะผมแต่ว่า defense เนี่ยน้อยมากจริงๆ defense นี่คือโดนพวกกายภาพต่างๆค่อนข้างแรงนะผมคือไม่จำเป็นจะต้องใส่ของเจาะ defense ด้วยซ้ำสำหรับบอสตัวนี้นะผมเพราะว่าถ้าหลายๆคนรู้เคย test นะผมกับบอสตัวนี้ถ้าใส่ของเจาะ defense ไปกับไม่ใส่เนี่ย damage ต่างกันไม่มากนะผมต่างกันน้อยมากนะผมคุณอาจจะคิดในแง่เชิงที่ว่าถ้าคุณมีของใส่ที่ในเชิงเจาะ defense คุณอาจจะไม่ต้องใส่ใจนะผมไป boost defense เรื่องเผ่าเรื่องธาตุไปเลยแล้วผมจะได้ผลกับบอสตัวนี้มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้นะผมถ้าในกรณีที่ว่าสมมุติว่าคนแท้งไม่มีเสื้อธาตุมืดนะผมแต่จริงๆไม่แนะนำนะผมควรจะหาเสื้อธาตุมืดมาสำหรับสู้บอสตัวนี้แต่ถ้าคุณแต่ถ้าพูดในกรณีที่ไม่มีจริงๆนะครับผมถ้าคุณมี sorcerer อยู่ด้วยคุณสามารถให้ซอกลางแลนไว้ได้ที่ตัวบอสกับคนแท้งนะผมจะช่วยได้เยอะมากนะผมช่วยในเรื่องการกัน Dark Grand Cross ได้นะผมกัน damage จาก Dark Grand Cross ได้เพราะว่าถ้าไม่มีเสื้อธาตุมืดเนี่ย มันจะโดนค่อนข้างแรงมากนะครับผมสำหรับ Dark Grand Cross ต่อให้มีเลือดห้าหมื่นเนี่ยก็อาจจะล้มได้ง่ายๆสำหรับคนแทงนะครับผมแต่จริงๆแล้ววิธีหลบ Dark Grand Cross ก็มีนะครับผมก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคือยืนเยื้องนะครับผมยืนเฉียงระหว่างตัวคนแทงกับบอสนะครับผมอันนั้นจะทำให้หลบ Dark Grand Cross ได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะมีในกรณีบางทีที่แบบว่า ยืนไม่ได้แบบนั้นนะผมก็คือวิธีที่ safe ที่สุดจริงๆแล้วคือแนะนำนะผมให้คนแทงใส่เสื้อธาตุมืด อันนี้ recommend มากๆ คือ สำคัญมากๆนะผมในการที่จะช่วยให้แบบชนได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งที่จะเจอนะครับผมอย่างที่ได้บอกไปในเรื่องของ skill นะครับผมคือมันอาจจะทำให้เราติด critical wound หรือว่าทำให้เรากลายเป็นธาตุ undead นะครับผมซึ่งตรงนั้นวิธีแก้ก็อย่างที่บอกไปพยายามพกดอกเหลืองไว้หรือดอกครึ่งไว้นะครับผมไม่งั้นมันจะปั๊มเลือดไม่ทันนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเซิร์ฟที่เปิดใหม่ๆ แล้วก็ไม่มีของที่จะแบบรับ damage ได้เยอะจากบอสแล้วก็ของปั๊มอาจจะไม่ได้เยอะด้วยนะครับผม การกดดอกเหลืองในตอนที่เราโดน critical wound เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับผมแล้วก็ผมแนะนำให้เก็บมาใช้กับบอสพวกนี้ แล้วก็มาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับผมในกรณีที่เราจัดการบอสได้แล้ว แน่นอนว่าเราต้องได้รับรางวัลนะครับผมผมจะมีมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าของที่ drop จากบอสตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มที่ MVP drop เลย MVP drop คืออะไร MVP drop คือคนที่ฆ่าได้ถูกไหมครับเวลาคนที่ฆ่าบอสได้จาก MVP ขึ้นหัวจะมีของเข้าตัวแล้วผม MVP drop ของบอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากคือ O Purple Box นะครับผมก็ มีอยู่อย่างเดียวด้วยนะครับผมไม่มีอย่างอื่นคือได้ O Purple Box นะครับผมแล้วก็บรรดาของ drop นะผมน่าสนใจคือโอกาสอัลบั้มนะครับผมโอกาสอัลบั้มหรือ โอ ซี เอ นะครับผมโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส drop ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ O Purple Box drop แบบปกติด้วยนะครับผมนอกจาก MVP drop แล้วยังมี O Purple Box O Purple Box drop ด้วยนะครับผมโอกาส drop O Purple Box นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมคือได้แน่นอน นะครับผมแล้วก็ Temporal Crystal นะครับผมหรือว่าหินที่เอาไว้ทำทำรองเท้าเทม นะครับผม Temporal Crystal โอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมดอกเหลืองโอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ยักษ์ซิลเบอรี่นะครับผมแล้วก็ดาบ สอง มือที่ชื่อ Dead Guidance นะครับผมโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอกาส drop ค่อนข้างหวังผลได้ นะครับผมแล้วก็ Q u e r y Emblem นะครับผมขยะที่เอาไว้ทำ quest ต่างๆนะครับผมโอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์และแน่นอนนะครับผมโอกาส drop บอส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมแต่ว่าพื้นฐานการ์ดจะ drop ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ผมจะแถมด้วยนะครับผมในทุกคลิปเกี่ยวกับ MVP Analyze นะครับผม ผมจะ rate การ์ดบอสด้วยนะครับผมเพราะว่าแน่นอนว่าเราพูดถึงบอส มันจะต้องมีการ์ดของมัน drop ด้วยอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการ์ด Amdarais นะครับผมเป็นการ์ด MVP ที่ใส่กับเกราะนะครับผม ทำอะไรได้การ์ดใบนี้นะครับผมทำให้บวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก Magic Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ผู้สวมใส่จะเสียเลือด แล้วก็ เอส พี นะครับผมทุกๆสี่วิโดยเลือดเนี่ยจะเสียหกร้อยหกสิบหกนะครับผมแล้วก็ เอส พี หกสิบหก ทุกสี่วินะครับผมอันนี้ก็ เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องคำนวณนะครับผมสำหรับคนที่ได้การ์ดใบนี้มาแล้วต้องการจะใช้นะครับผมเพราะว่า ไอ้เลือดอาจจะไม่เท่าไหร่สำหรับบางอาชีพแต่ว่า เอส พี สำหรับบางอาชีพ เสียทุกสี่วิหกสิบหกเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมอย่างเช่นพวก Rune Knight Royal Guard เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม Ranger ก็ด้วยนะครับผมแต่ว่าบางอาชีพที่เป็นสายเวทอาจจะรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เอส พี หกสิบหก ทุกสี่วิสำหรับเวทคลาสสามเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะ เอส พี เยอะนะครับผมเป็นพวกคลาสสามสายเวทจะมี เอส พี หลากหลายพันเลยนะครับผมสาม สี่ ห้าพัน หกพันขึ้นไปนะครับผมก็ เรียกว่าเป็นการ์ดที่ ผมมองว่า ดีสุดไหมก็ ผมมองว่าดีนะเป็นการ์ดที่ดีนะถ้าให้จัด rank แล้วผมถ้าเทียบกับบอสตัวบอสเองเป็น rank A ใช่ไหมครับสำหรับในบรรดาการบอสผมจะจัด rank ให้ด้วยนะครับผม โดยที่ rank มันจะแยกกับความยากของบอสนะครับผม rank ของการ์ด Amdarais ผมให้ประมาณ A นะครับผม A ก็คือดีนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ได้ดีสุดนะครับผมดีสุดต้องเป็น S นะครับผม การ์ดบอสตัวนี้ยังมีข้อเสียนิดๆหน่อยๆที่น่ารำคาญทำให้บางอาชีพ อาจจะไม่อยากใช้เท่าไหร่อย่างเช่นในกรณีที่ เอส พี ลดทุกสี่วิ Rune Knight กับ Royal Guard น่าจะขยงกับสิ่งนี้นะผมแต่ว่าสำหรับบางคลาสหลายๆคลาสที่อัพ INT เยอะก็ไม่เป็นปัญหานะผมอย่าง Shadow Chaser อะไรอย่างนี้ก็แม้แต่ตัว Shadow Chaser เองก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับการใช้การบอสตัวนี้เพราะว่า Shadow Chaser นะครับผมเป็นคลาสที่ได้อัพ INT แน่นอนนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าคลาสโจรไม่ได้อัพ INT แต่ว่า Shadow Chaser ได้ใช้ INT แน่นอน นะครับผมบางบางคลาสก็อย่างที่บอกไปนะผมถ้ามี เอส พี เยอะไม่เป็นปัญหาแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ลืมบอกไปก็คือเวลาที่เราถอดของสวมใส่ที่ใส่การ์ดใบนี้อยู่สมมุติเราเอาการ์ดใบนี้ใส่หมวกใส่เกราะนะครับผมแล้วเราถอดเกราะนั้นออกไปเราจะเสียเลือด หกพันหกร้อยหกสิบหก แล้วก็เสีย เอส พี หกร้อยหกสิบหก เวลาถอดออกไปก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเวลาจะสลับใช้อะไรต่างๆนะผมแต่ว่า Attack ที่ได้มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Magic Attack ที่ได้มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีมากสำหรับบอสตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปการบอสตัวนี้ผมให้ rank ที่ A นะผมเท่ากับตัวบอสเลยบอสก็ rank A นะผมการบอสก็ rank A ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ MVP Analyze บอสตัวแรกนะผมซึ่งก็คือ Amdarais นะผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบซีรีส์นี้กันนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผมมาทำมาคั่นนะครับผมระหว่างที่กำลังทำคลาส Analyze เพราะว่าคลาส Analyze เนี่ย จะใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะผมแล้วก็ได้คุยกับคนใน live stream ก็มีหลายๆคนบอกว่าเอออยากรอคลิปพอดแคสต์ต่อไปหรือว่าอยากรอคลิปที่ไม่ใช่เชิง live stream บ้างเอาไว้ฟัง ยามแก้เบื่อหรือว่าเอาไว้ฟังให้ได้ข้อมูลต่างๆแล้วผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าโอเค ผมทำ MVP Analyze ดีกว่า แล้วก็บอสที่ผมจะทำแรกๆบอกเลยว่าจะเป็นบอสที่สมัยคลาสสิกไม่มีนะผม เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยมาเล่นคลาสสามแล้วก็อาจจะไม่รู้จักบอสพวกนี้นะผมบอสพวกบรรดาที่เข้ามาหลัง patch คลาสสามก็จะเป็นบอสที่เขาทำมา สำหรับให้คลาสสามสู้นะผมผมจะทำ MVP Analyze เนี่ยเริ่มจากบอสพวกนี้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ทุกคนอยากจะรู้นะผม ก็ คลิปนี้วันนี้น่าจะแค่เพียงเท่านี้นะผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะผม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเป็นประโยชน์นะผมกดไลค์นะผมคอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็กด Subscribe นะผมเพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆในอนาคตที่ผมจะปล่อยออกมา แน่นอนว่า MVP Analyze ไม่ได้จบแค่ตัวเดียวนะผมมี list อีกยาวมากสำหรับบอส MVP แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วด้วยว่าบอส MVP นะผมในโลกของคลาสสามเนี่ยเพิ่มจำนวนมาเยอะมาก เยอะชนิดที่ว่าเยอะกว่าสมัยคลาสสิกหลายเท่านะครับผม สองถึงสาม เท่าเลย มีบอส MVP หลาย ๆ ตัวอีกมากมายที่หลาย ๆ คนไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยสู้ ไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไง ผมก็จะมา analyze ให้ฟังกันนะผม ขอบคุณทุกคนอีกทีที่ติดตามชมนะผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณมากครับ